อยู่เตชะศรี
โอเค
ยืนยัน ยืนยันแล้ว
โอเคครับขอบคุณมาก มาละ
ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งคนเบิดครับ ตื่นมายามมื้อเช้าคือจั่งคนสิรวยนี่เพิ่นเพิ่นมีความหวังของเพิ่น ยามมื้อเช้านี่คือสิรวย แต่ว่าสวยๆมาก็มีความมั่นใจ อ่าเห็นผู้ใดพายกระเป๋าลอตเตอรี่บ่ได้ เป็นจั่งใดครับ หลังจากเลขออก
ก็ออกเยอะ
หลังจากเลขออกสภาพสิอยู่ประมาณนี้แหละครับ พออีหยังก็เอาไป พอย่านางก็ปิดเอาย่านาง พอยอดกฐินก็เด็ดเอายอดกฐิน คาดว่าสิบ่เกินจ้ำแจ่วกับยอดกฐินดอกตี้มื้อแลงนี่ นี่คืออาการของคนผิดหวัง เบิ่งเอาพี่น้อง เครือย่านางก็มีความหมายหลาย ยามเลขบ่ถูก ยอดกฐินก็แซ่บแซ่บเด้พี่น้องเลขบ่ถูก แต่ว่าคันเลขถูกแม่นเนื้อย่าง เออ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
ขอเลขบัญชีหน่อยจะโอนไป จ่ายค่าดอก
เอา
โอ้เฮ็ดบ่เป็นครับขอเลขบัญชีค่ะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
แบบไหน
ย่านางก็บ่ได้เอาธรรมดาเด้ครับเอาหลายพร้อมแหมครับ เพราะว่าเอาแบบประชดเจ้าของอะนะ
แม่นแม่นแม่น
เอาแบบประชดเจ้าของคือต้องเอาแบบ มันผิดหวังแล้วมันสูนเนี่ยครับคนเลขบ่ถูกเนาะ อ่า คันเลขถูกก็ว่าไปอย่างหนึ่ง บ่ได้สนใจกับผู้ใดเด้อครับผม ปวด อ่า
โอเคครับ ครับครับครับ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ความหวังของคนเฮา มันผิดพลาดกันได้ โอ้ย
เอาละ
หมาก็เห่าเด้ครับคนเสียเงินนี่ ย่างเข้าบ้านหมาก็บ่เป็นมิตรครับ เครียดย้อนหมาพู้นเด้ครับตอนนี้
เลขบ่ถืกบ่ โอ้ยเอายาก โอ้
ป้าเอาไปหยังก็ว่า
เอ้า
เอาไปหยังก่อนเดี๋ยวนี้เครือจะนั่งนี่
เฮ็ดจั่งใดแน่สิ
เครือจะนั่งนี่บ่
เออ
ผูกคอตายก็ได้เครือมันนั่น
ปลูกซะสิ ให้มัน
<laughs> มันต้องมันอยู่ติ
โอ้ย
ป้าด
ได้หน่อไม้มาหั่นกำหนึ่งหา
โอ้ได้หน่อไม้มากำหนึ่ง
หาเขาบ่ทันได้เฮ็ดจั่งใดซั่น
เขานี่ไผเขานี่เดี๋ยวนี้
เอาเมียอยู่หั่นล่ะ
เออก็ว่าหาเมียบ่ก็แล้วตัวจะยังต้องว่าเขาแหม
เอ้า
เขานี่มันโอ้ยเนาะ
เขานี่มันหลายคน
โอ้ย มันหลายคนปานนั้นติพ่อ
สองอะไรอยู่หั่น
ฮะ
สอง
เอาผู้นั้นก็แม่นติ
เออ ผู้ต่อไปวันเดียว
ผู้ต่อไปโอ้ยอดสอดหลายความคิด <coughs> หลายคู่หลายคนลูกเต้าหลายเนาะ
เออ เออ
ยาวยาว แม่นุ่ยเราแฮงบ่แพงแนวกินได้คันลูกหลานมา
เอาเลขออกไปวัน
มาถามหามันให้หยังเลขเดี๋ยวนี้
ใกล้แล้วเด้
ใกล้แล้วบ่
ใกล้สิได้ข่าวดีแล้วเด้
ข่าวดีหรือข่าวร้ายเนาะ
อยาก
ข่าวดีหรือข่าวร้าย
ใกล้สิใกล้สิได้โอยแล้ว
โอ้ยติโอ้ยติ
<laughs> เออ
โอ้ยติ
เออ อีกสิบนาทีก็โอยตันตัว
เออ โอ้ยซื้อกูซื้อตัวนี้ติ
โอยก็เปี้ยวตันตัว
คิดว่าสิถือเขาบอกของวันนี่
แล้วเหลียวก็ซื้อไปเสร็จละซื้อน้ำความฝันเนาะโอ้ความเออ
ซื้อตัวใดเลขเดี๋ยวนี้พ่อแหลม
สองสิบสามสิบสี่
โอ้สิบห้าคือบ่ซื้อบัดนี้
มันสิมันสิถูก
เออ แม่น
อย่างนี้
เลขนั่นข่อยมักสิบห้า ห้าสิบเอ็ดเด้นี่ เก้าหนึ่งห้าไปซั่น ข่อยหั้นบ่ซื้อดอกว่าข่อย มันบ่เฮ็ดให้ข่อยยามจักเทื่อซื้อยามใดมันบ่ออกคันข่อยบ่ซื้อออกเด้บัดนี้
แต่ว่าอันหมดเด้
สิบห้าน่ะ
หลัก สิบสองฮอดสิบฮอดสิบเก้า
อันน่ะ
เออ อันหมด แม่นุ่ยว่า
มันเป็นตาหน่ายแต่ ผู้ใดขายใต้ดินหมู่เจ้าโทรซื้อบ่
โอ้ไผไปขายได้เนาะ มันเก่งมันนั่นเดี๋ยวมันขายใต้ดินเนี่ย
มันมีผู้หนึ่งสิขายได้แต่ว่าเขาเล่าบ่ขาย
ไป
การใช้
คือว่าจัง
โอ้ยคันการใช้ขายนี่ เรามีเงินเนาะเรามีทุนแหม
อืม
กา ขายจักแสนหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับเดี๋ยวครับครับเดี๋ยว
ขายหลักแสนนี่ก็ห่วยเป๊ะโลดนะเว้ย
รอบเย็นแล้วค่อยทักมา
เก็บเอาเดือนละหมื่นสองหมื่นนี่ก็ห่วย
ครับเดี๋ยว เอาที่ของนะครับครับ
เนี่ยยอดกฐินคือบ่เอาละบัดนี้หักมาล่ะ
แต่
บัดเมื่อจังสิเอาบ่ ยอดกฐินแล้ว
บ่ได้เอายอดกฐิน
บ่
พญานาค
เอาแต่ยานั่ง
เออ
อ๋อ
โอ้
เป็นหยังบัดนี้สิเอาโทรศัพท์ติเอ้า โทรหาเขาดูหากิ๊กหากักกันนะ
เบิ่งเลข โอ้นอนหลับ
ไผล่ะเป็นผู้พามาบ้านหลังนี้
ของเพิ่นล่ะพามา
เจ้าของเพิ่นติเจ้าของบ้านหรู
อืม
โอ้ คักหลาย
ครับแล้วเพื่อนมาแล้วมาพ่อผู้ใดก่อนเรื่องแรก
ไสเกาะ
แล้วมาพ่อผู้ใดก่อนเรื่องแรก ผู้ใดมาก่อนแล้วครับเรา
ผู้ใดมาก่อนเจ้า
มีเมื่อไหร่
สาธุ
อืม อุ้ยเปิดเข้ามาคือโชคโลดล่ะฮึ
อืม
เออเปิดเข้าคือสาธุเด้อโลด อา
สาธุคือความว่า
อืม เอาโอ้ยเนาะจะแม่น พู้นน่ะ สาธุเอาบัดนี้
อืมสาธุ
สาธุเอาบัดเออ <laughs> เออเอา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  ความเชื่อของแต่ละคนเออมักไผมักมันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผมสำหรับ อ่าช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official โปรดติดตามคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ